สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้วันหยุดสบายๆนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ก็พี่เชื่อว่าพี่ๆหลายท่านน่าจะพักผ่อนกันที่บ้านนะครับ วันนี้เรามาดูพระกันกับผมนะครับ วันนี้ผมขอเสนอพระที่เป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่เป็นเมตตามหาเสน่ห์นะครับ พระขุนแผนซุ้มเรือนแก้วของหลวงพ่อลำไยปิยวัณโณ วัดทุ่งลาดหญ้า จังหวัดกาญจนบุรีครับ หลวงพ่อลำไยนั้นท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับของจังหวัดกาญจนบุรี มีผู้คนศรัทธาท่านมากมาย ท่านเป็นพระนักพัฒนา พัฒนาเสนาสนะต่างๆ ของวัดทุ่งลาดหญ้าให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง วัดต่างๆกว่า 200 วัดที่อยู่ภายใต้การปกครองของท่านนะครับ ท่านพัฒนาจนทุกอย่างเพียบพร้อมต่อการประกอบสังฆกรรมของพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นสถานีอนามัยในสถานที่ใกล้เคียงของจังหวัดกาญจนบุรีท่านก็รวบรวมทุนทรัพย์ปัจจัยจากผู้ที่ศรัทธาร่วมสร้างนะครับ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์นะครับ แก่ผู้ที่ยากไร้นะครับ ถือได้ว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ของจังหวัดกาญจนบุรีโดยแท้นะครับ ผมเคยเล่าประวัติท่านไว้แล้ว หากสนใจก็เดี๋ยวจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ครับพี่ๆวันนี้เป็นโอกาสดีที่ผมได้ครอบครองพระขุนแผนนะครับ ซุ้มเรือนแก้วนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณด้านหน้าน่าจะเคลือบเป็นน้ำยาเคลือบนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นแลกเกอร์นะครับ สร้างเมื่อปี 2542 วันที่ 13 เมษายน 2542 นะครับน่าจะเป็นวันสงกรานต์นะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเขียนอย่างดีนะครับ มี 9 9 นะหรือเปล่านะครับถ้าผมผิดขออภัยนะครับนี่ครับเลข 9 ไทยนะครับ 9 นะนะครับจะ 999 ก็ได้นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าพระขุนแผนเรือนแก้ว สุดยอดมหาเสน่ห์หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ2542 นะครับ พระองค์นี้ถือว่าทันท่านนะครับ ท่านมรณภาพก็ปี 2546 นะครับถือได้ว่าเป็นการันตีด้วยข้อความด้านหลังของพระนะครับสุดยอดสุดยอดมหาเสน่ห์นะครับเห็นไหมครับ สุดยอดมหาเสน่ห์นะครับการันตีโดยวัตถุมงคลเองเลยนะครับนะผมเชื่อว่าพระซุ้มเรือนแก้วนี้ก็เหมาะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ด้วยนะครับคนเกิดไม่ใช่ขออภัยนะครับ พระซุ้มเรือนแก้วนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีด้วยนะครับก็คือจะถูกโฉลกกันกับคนที่เกิดวันพฤหัสคือห้อยพระที่อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว เช่นพระขุนแผน ถ้าเป็นพระประธานก็เป็นพระพุทธชินราชประมาณนั้นนะครับ เป็นเคล็ดของคนที่ห้อยพระนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นรูปของพระขุนแผนนะครับ นั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ ซุ้มเรือนแก้วนี้ก็คือเป็นกระหนกขึ้นไปนี่นะครับเป็นซุ้มนะครับ เป็นพระที่มีความสวยงามมากครับพี่ๆครับ ไม่บินนะครับ จมูกนี่ยังโด่งกิ๊บเลยนะครับ เป็นพระนั่ง ขัดสมาธิปางมารวิชัยนะครับ ด้านท้ายนี้ก็น่าจะเป็นกุมารทองนะครับ บ่งบอกถึงเป็นพระขุนแผนโดยแท้เลยนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆมีกุมารทองนอนอยู่ตรงฐานนะครับ นะครับ เป็นพระที่มีความสวยงามขนาดก็พอดีห้อยนะครับ นะครับ ตรงนี้ไม่ได้บิ่นนะครับ แต่ว่าเคลือบน้ำยาไปไม่หมดแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่มีความสวยงามมากนะครับ ปัจจุบันนี้ที่วัดทุ่งลาดหญ้าก็มีพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อลำใหญ่ก็สามารถเข้าไปกราบขอพรได้นะครับ ท่านเป็นพระที่น่าเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่งนะครับ พระองค์นี้สวยงามมากจริงๆครับ พี่ๆดูนะครับ สวยจริง ๆ ครับพี่ๆนะครับ หากพี่ๆชอบหรือสนใจอยากจะนำไปเช่าบูชานั้นก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อของผมก็ 0647744808 นะครับ เป็นเบอร์โทรของผมนะครับพี่ๆ เอาละครับพี่ๆ วันนี้ผมขอจบคลิปสั้นๆ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ สุดท้ายนี้ขออาราธนาเอาบารมีของหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้า ปกปักรักษาอภิบาลคุ้มครองทุกท่าน ขอให้มีโชค มีลาภร่ำรวยเงินทอง สวัสดีครับ